สวัสดีมีความสุขนะคะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนค่ะ วันนี้พบกับแม่หมอ ช่อง Abundant love Tarot อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่ม พูดคุยในหัวข้อเรื่อง หลังจากนี้ครึ่งเดือนหลัง จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างคะ ชีวิตของคุณ จะดำเนินชีวิตไปในทางทิศทางใด ขอให้ไพ่มาแนะนำคุณนะคะ ขอให้ไพ่มาแนะนำคุณ เราจะใช้ไพ่ทาโรตแล้วก็ไพ่ออราเคิลกุญแจนะคะ เปิดให้คุณ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ หลังจากนี้ ครึ่งเดือนหลัง จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ เราจะมาเริ่มกันด้วยไพ่ทาโรตก่อนนะคะ ขออนุญาต ครุครูบาอาจารย์ องค์ประจำตัวของข้าพเจ้า ครุครูบาอาจารย์ องค์ประจำตัวของผู้ที่มาพบเจอคลิปนี้ ชมคลิปนี้ สิ่งใดควรรู้ให้ได้รู้ สิ่งใดควรเห็นให้ได้เห็น ให้ออกมากับหน้าไพ่นะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ เราจะมาใช้ มาจะมาให้ไพ่ทาโรตบอกก่อนนะคะ หลังจากนี้จะมีอะไรเกิดกับคุณบ้าง ครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาเนาะ นี่เลยจ้ะ The Sun ค่ะ The Sun คุณจะมีชื่อเสียง มีคนรู้จัก มีคนนับหน้าถือตา และก็คุณจะมีชีวิตที่สว่างไสวตัวตนของคุณนะคะ นี่เลยค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ สามใบก่อน The Star ค่ะ ใบแรกเนาะ เป็น The Star เนาะ คุณจะมีชื่อเสียง แล้วก็หนึ่งถ้วย The Star แล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ ขอปิดหน่อย The Star คุณจะได้รับความสุข คุณจะมีชื่อเสียง คุณจะเป็นดาวค้างฟ้า คุณจะเป็นที่รู้จัก มีคนนับหน้าถือตา ตัวตนของคุณหยิบจับอะไร มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ นี่เลยครึ่งเดือนหลังนะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ Eight of Pentacles นี่เลยค่ะ เป็นยังไงคะ ตัวตนของคุณจะหยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทอง มีทั้งชื่อเสียงเงินทองและความสุข ทุกๆช่องทางนะคะ บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่ง ที่จะเข้ามาหาคุณ ในครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ นี่เลยตัวตนของคุณ มาพร้อม The Sun นะคะ มาพร้อม The Sun มาหมด ความโชคดีบังเกิดถึงคุณ ครึ่งเดือนหลังคุณจะพบความสุขความสว่างไสว เราจะมาเปิดกันสิบใบเลยนะคะ เปิดสิบใบก่อน ไพ่อยากบอกอะไรคุณบ้าง Temperance ค่ะ Temperance คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย ขยับขยาย ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน หรือช่องทางทำกินนะคะ เก้าเหรียญค่ะ เก้าเหรียญ คุณจะได้รับการขยับขยาย จะได้รับโชคลาภเงินทองเนาะ นี่เลยค่ะ จะมีเงินมีทองเข้ามาทุกๆช่องทางหลังจากนี้เนาะ ครึ่งเดือนหลังของคุณ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ ช่วงนี้ ชะตาชีวิตดีงามเปิดมากเลย The Emperor ค่ะ Emperor คือความสว่างไสว ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือเนาะ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือ จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย จะมีการติดต่อกับต่างชาติต่างภาษา หน้าที่การงานของคุณขยับขยาย ผู้ใหญ่ให้คุณ สี่เหรียญนะคะ คุณจะมั่งคั่งมั่นคงกับเงินทองของคุณ คุณจะมั่งคั่งมั่นคงกับเงินทองของคุณหยิบจับสิ่งใด คุณรู้จักกินรู้จักใช้รู้จักเก็บ คุณรู้จักกินรู้จักใช้รู้จักเก็บนะคะ ใช้เงินใช้ทองอย่างมีความสุข แล้วก็พร้อมที่จะเก็บหอมรอมริบ หน้าที่การงานของคุณเงินทองของคุณหลั่งไหลเข้ามาทุกๆช่องทางนะคะ เดทค่ะ สิ้นสุดปัญหาของคุณแล้วนะคะ ณ เวลานี้ปัญหาของคุณสิ้นสุดลง คุณจะได้รับการเคลียร์กันจบ การแก้ไข ช่องทางทุกๆช่องทางให้เปิดให้สว่าง King of Pentacles King ถือเหรียญค่ะ โอ้โหพลังงานมาเต็มพลังงานรวยมาเลยนะคะ ครึ่งเดือนหลังจากนี้คุณจะพบความสว่างไสวในอาชีพหน้าที่การงานนะคะ หลั่งไหลมาทุกๆช่องทาง คุณจะได้ ขยับขยาย ชีวิตของคุณเปิดมากเลย อะไรอีกคะ คุณจะได้รับการพักผ่อน พักร้อนนะคะ หกดาบ จะได้รับการรีแลกซ์การไปตากอากาศพักผ่อนลาพักร้อนหรือเวลาจะแก้ปัญหาให้คุณทุกๆช่องทาง คุณจะนิ่งจะเย็นจะผ่อนคลาย จิตใจของคุณจะ อ่อนโยนแล้วก็มีความสุข คุณจะพ้น ไพ่ใบนี้เป็นเดวิลนะจ๊ะ คุณจะพ้น จากสิ่งที่มาครอบงำคุณ ความมืดความดำทั้งหมดของคุณ คุณจะต้องเอาชนะ จิตใจของคุณในทางมืด ครึ่งเดือนนี้ให้ระมัดระวังสติปัญญาของคุณ คุณสว่างไสวแล้วก็ขอให้พบ ความสว่างต่อไปนะคะ ความสว่างหมายถึงว่าจิตใจของคุณใฝ่เรียนใฝ่รู้ ไปในทางที่ดีและถูกต้อง หกถ้วยนะคะ หกถ้วย คุณจะมีความสุขความสมบูรณ์ลูกหลานบริวารดีช่วยเหลืออุปถัมภ์ หนึ่งถ้วยนะคะ ความสมบูรณ์พูนสุข มาหาคุณแล้ว เงินทองโชคลาภมาหาคุณ ความสุขสมบูรณ์มาหาคุณ ความอุดมสมบูรณ์ คุณจะมีที่กินที่อยู่ที่สว่างไสว ที่กินที่อยู่หมายถึงความอุดมสมบูรณ์เนาะ บ้านเรือนที่อยู่อาศัยสมบูรณ์พูนสุขมาก อิ่มหนำสำราญ กินอิ่มนอนอุ่นนะจ๊ะ The Chariot จ้ะ ครึ่งเดือนหลังจากนี้คุณจะได้พบ ช่องทางสว่างไสวพร้อมสู้พร้อมลุยทุกๆปัญหา ด้วยความมุ่งมั่น ทำต่อไปด้วยความสุขนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งจะได้ยวดยานพาหนะ มาไว้ใช้ไว้ ขับขี่นะจ๊ะ ยวดยานพาหนะอาจจะได้รถใหม่หรืออะไรอย่างนี้นะคะ เข้ามาให้คุณ คุณพร้อมที่จะซื้อ คุณพร้อมที่จะหา มาแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้พร้อมมาก ชีวิตดีมาก ชีวิตดีมาก เดี๋ยวเราจะมา ให้ไพ่ทาโรต์ บอกคุณอีกนะคะว่า ครึ่งเดือนหลังจากนี้สำรับนี้จะบอกอะไรคุณบ้าง ชี้แนะอะไรคุณบ้าง สิบห้าวันหลังจากนี้ครึ่งเดือนหลังเนาะ กรกฎาครึ่งเดือนหลัง นี่เลยจ้า Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญเข้ามาหาคุณแล้วหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญคือลาภลอย โชคลาภหน้าที่การงานลาภลอยเงินได้ง่ายๆ จ็อบพิเศษทุกๆช่องทาง สิบเหรียญนะคะ จะมีทรัพย์สมบัติที่ดินเงินก้อนโชคลาภเข้ามา มีอสังหาริมทรัพย์ มาให้คุณ มีที่ดินเนาะ เกี่ยวกับเงินทองคุณจะติดต่อสื่อสาร นี่เลยจ้ะ ควีนถือดาบ คุณจะมีความแข็งแกร่ง อดทน มุ่งมั่น ต่อหน้าที่การงานของคุณ คุณจะได้ดีทางไกลนะจ๊ะ ชีวิตลูกหลานบริวารของคุณ เติบโตด้วยความสุขนะคะ ชีวิตลูกหลานบริวารของคุณเติบโตด้วยความสุข การงานของคุณสว่างไสวประสบความสำเร็จค่ะ การงานของคุณประสบความสำเร็จ ถึงแม้มันจะได้ แลกด้วยหยาดเหงื่อ แต่ก็สำเร็จเป็นความภูมิใจค่ะ เป็นความภูมิใจ คุณจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์จากลูกน้องบริวาร คนใกล้ชิด บอกง่ายว่าง่าย รักและเมตตาคุณ เดวิลมาอีกแล้วนะคะ เดวิลมากับ มาสองรอบเนาะ สองรอบ ให้คุณ ดูแลสติปัญญา อารมณ์ของคุณ ในด้านมืดเนาะ ให้คุณประคองชีวิต อย่าหลงไปกับ คนที่มาล่อลวงหรือสิ่งที่มาล่อลวงตาคุณ หรือให้ดู ให้ดูว่าคนที่คบหาสมาคมด้วยตอนนี้คนที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องบริวารหรือคนใกล้ชิด เขาหวังดีกับคุณแค่ไหนให้คุณ มีสติในการคบหาสมาคมกับคนนะคะ เข้ามารู้หน้าไม่รู้ใจให้ดูไว้ให้ดีนะคะ เดอะสตาร์มาอีกแล้วคุณจะมีชื่อเสียงค่ะคุณจะมีชื่อเสียง คุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก เป็นที่รู้จักชีวิตหน้าที่การงานของคุณหลังจากนี้ครึ่งเดือนหลังนะคะ มีแต่โชคลาภความสมบูรณ์พูนสุขเข้ามาหาคุณจริงๆ คุณจะได้จับเงินจับทอง หยิบจับสิ่งใดเป็นเงินเป็นทองมาพร้อมความสุขแล้วก็ชื่อเสียงนะคะใบสุดท้ายอะไรคะ บางเรื่องอาจจะได้ดังใจบ้างไม่ได้ดังใจบ้างขอให้คุณมีสติรับรู้แล้วก็มอง แก้ไขปัญหาแล้วก็ ให้คุณเลือก ด้วยตัวคุณเองด้วยสติปัญญาของคุณคุณจะพบความสุขความสงบนะคะ นี่เลยค่ะไพ่สองสำรับการันตีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ไพ่กุญแจบอกคุณนะคะ สักห้าใบเนาะ ว่า ครึ่งเดือนหลังจากนี้สิบห้าวันเนาะ หลังจากนี้เดือนกรกฎา ครึ่งเดือนหลังเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่จะแนะนำสิ่งใดคุณ คุณจะได้รับการแข่งขันนะคะ หน้าที่การงานของคุณจะมีการแข่งขันและก็ขยับขยายนะคะคุณจะได้ไปพบปะผู้คน คุณจะได้เป็นที่รู้จัก เชิญให้คุณไปแข่งขันเนาะ เชิญให้คุณไปลงแข่ง เทพอวยพรนะคะคุณจะมีชื่อเสียงและมีความสุข เทพอวยพรให้คุณพบความสุขความสงบความสว่าง ทั้งอาชีพหน้าที่การงานรายได้นะคะเทพอวยพรก็คือความสมบูรณ์พูนสุขเนาะ ความมั่งคั่งทุกๆช่องทาง หลับไหลนะคะ จากที่คุณเคยหลับไหลมา หลังจากนี้คุณจะได้ตื่นฟื้นนะคะ จะได้ตื่นฟื้น มีช่องทาง ที่สว่างไสวเข้ามาให้คุณ เครื่องหมายโอมเนาะ พลังศรัทธาของคุณสว่างไสว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือสัญชาตญาณของคุณเบื้องบนเนาะ ดูแลรักษาคุณ ให้ความ สนับสนุนช่วยเหลือคุณ หนุนหลังคุณเนาะ หนุนหลัง คุณคือลูกรักของจักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านมาช่วยเหลือเทพเจ้าอวยพรเนาะ แล้วก็พลังศรัทธา คือความสว่างไสวทั้งอาชีพหน้าที่การงานทุกๆช่องทางนะคะ ไพ่บอกแบบนี้ ไพ่บอกแบบนี้ สุดยอดมาก สุดท้ายจะได้อะไรจ๊ะ สุดท้ายเป็นเลอค่านะจ๊ะ สุดท้ายเป็นเลอค่า คุณจะรับ โชคลาภชื่อเสียง คุณจะมีชื่อเสียง มีโชคมีลาภ เงินทองไม่ขาดมือ คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ สว่างไสวทุกๆช่องทาง คุณจะสว่างไสวทุกๆช่องทาง นี่เลยค่ะ เลอค่าพลังศรัทธา ขอให้คุณอยู่ในศีลในธรรม และก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบใน ในความถูกต้องเนาะ หมั่นทำสมาธิ แผ่เมตตาถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุณเคารพนับถือนะคะ ครึ่งเดือนหลังนี้ หรือให้คุณใส่บาตรทำบุญบ้าง กับสิ่งดีๆที่กำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณ ทุกๆช่องทาง ครึ่งเดือนหลังจากนี้คุณจะพบ ช่องทางทำกินที่ดีมาก สว่างไสว เทพเจ้าทุกๆพระองค์อวยพรให้คุณประสบความสำเร็จ คุณจะได้ตื่น คุณจะได้ตื่น จากงานที่เคยติดเคยขัดหรือเคยหยุดนิ่ง ก็จะฟื้นขึ้นมาทุกๆช่องทางนะคะ จะฟื้นทุกๆช่องทาง ไพ่สวยมากเลยหลังจากนี้ครึ่งเดือน เอาเปิดต่ออีกห้าใบเนาะ เปิดต่ออีกห้าใบ เปิดต่ออีกห้าใบเนาะ ไพ่ดีเหลือเกิน ไพ่จะแนะนำอะไรจ๊ะ หลังจากนี้ห้าใบ แนะนำสิ่งใดให้ออกมากับหน้าไพ่นะคะ เพิ่มทีละนิดนะคะ เพิ่มทีละนิด คุณจะได้เก็บหอมรอมริบ เงินทองของคุณ หรือ น้ำหนักคุณ <laughs> น้ำหนักคุณ อันนี้เป็นเป็นการหยอดออมสินนะคะ เพิ่มทีละนิดก็จะคือธุรกิจหน้าที่การงานของคุณจะเพิ่มเติมแล้วก็ขยับขยายเงินทองของคุณจะได้เก็บ ได้เก็บหอมรอมริบเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตำแหน่งหน้าที่การงานเพิ่มรวมทั้งน้ำหนักด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ ก็จะอิ่มน้ำสำราญ ได้อยู่ได้กินแบบมีความสุข เพิ่มเพิ่มเพิ่ม ไพ่ดีมากเลย คุณจะพบแสงสว่าง นี่เลยค่ะ คุณจะมีสังคมที่กว้างไกล จะมีการติดต่อสื่อสารกับ ต่างประเทศหรือต่างชาติเนาะ หรือคุณจะมีการ ทำงานออนไลน์ทำงาน ที่ ติดต่อสื่อสาร งานเก่าของคุณ ที่เคยหยุดเคยสะดุด หรือโปรเจกต์ของคุณที่เคยหยุดไว้ก่อน ไม่ได้ลงมือ ค้างไว้อาจจะได้เก็บกลับมาทำใหม่นะคะ อาจจะฟื้นคืน หวนคืนมาทำใหม่ หรือถ้าหากว่าเป็นคนรักก็จะมีการ ย้อนคืนมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ย้อนคืนมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็ออกมากับไพ่นะคะ ขอให้คุณ หลังจากนี้ ให้ทาน ทำบุญแล้วก็ให้ทานเนาะ แผ่เมตตาให้กับคนที่ตกทุกข์ได้ยาก ชีวิตคุณหลังจากนี้ไม่มีตกต่ำนะคะ นี่เลย ให้คุณทำบุญให้ทาน คุณจะพ้น พ้นจากความลำบาก ความลำบากจะพ้นจากคุณ เออ ต้องใช้คำนี้เนาะ ความลำบากจะ พ้นจากคุณ คุณจะได้รับการปลดล็อก ปลดล็อกในที่นี้ปลดล็อกจาก การงานการเงินของคุณที่เคยติดเคยขัดเนาะ เคยผ่านวิบากอะไรมามากมาย หลังจากนี้ชีวิตของคุณพ้นแล้วนะคะ พ้นจากวิบากกรรม พ้นเคราะห์ พ้นโศก พ้นโรค พ้นภัย คุณจะได้รับการอุดหนุนช่วยเหลือ ทุกๆช่องทางนะคะ อุดหนุนช่วยเหลือทุกๆช่องทาง ครึ่งเดือนจากนี้ไปคุณจะพบแสงสว่าง ทุกๆช่องทางอาชีพหน้าที่การงาน ไพ่ออกมาสวยมากนะคะ ไม่รู้ว่าเป็น ชีวิตของใครบ้างที่เข้ามาพบเจอเนาะ พบเจอไพ่แบบนี้ก็ใจฟูเลยนะคะ ใจฟูเลย ขอให้คุณมีสติในการใช้ชีวิต ประคองชีวิตด้วยสตินะคะ มีความสุขนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้ที่มารับชมทุกๆคนนะคะ ถ้าหาก ก็ขอให้กดไลค์กดใจกดติดตามไว้มากนะคะ ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีมีความสุขนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้วค่ะ